สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะมาแนะ นะคะ แนะวิธีดูแลผัก ช่วงที่อากาศร้อน อากาศแห้งนะคะ ผักจะเหี่ยว หลายคน ถามป้ากิ๊กมาว่าทำไมทำยังไงผักจะหายเหี่ยว กลางวันนี้เหี่ยวหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีแก้ไขนะคะ บางคน อาจจะใส่ดินนะคะ ดินตรงนี้หลวมๆ แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่หรือไม่ก็เพิ่มอะไรที่เป็นดินแน่นๆเข้าไปที่เนื้อดินเยอะๆอะค่ะ ใส่เข้าไปให้เขา ถ้าดินหลวมๆข้างในเป็นแกลบดิบแกลบอะไรเก็บน้ำไม่อยู่นะคะเป็นเปลือกมะพร้าวสับอย่างเงี้ยรดน้ำเช้าพอสัก บ่ายๆหมดแล้วค่ะ นะน้ำไปหมดซึมผ่านไปหมด ก็จะเหลือแต่ดินเบาๆผักก็จะเหี่ยว เพราะเขาไม่มีความชื้นเขาทนความร้อนไม่ไหวแดดร้อนเปรี้ยงๆเนาะ เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กจะมาแนะวิธีนะคะ ถ้าเปลี่ยนดินได้ก็เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็มาดูกันทำยังไง เราเอา ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ พร้อมกับแกลบดำ เนี่ย อัตราส่วนอาจจะเท่าๆกันหรือว่าแกลบดำ2ส่วน นะขุยมะพร้าวนี่1ส่วนก็ได้ อันนี้ป้ากิ๊กใส่มา2ถ้วย2ถ้วยตวงอันนี้นะคะ จะใส่ไปสักลอง1ถ้วยตวงดูสิ เอามาใส่รวมกัน เขาจะเก็บความชื้นในดินให้เรานะคะ ปิดหน้ากระถาง คนให้เข้ากัน ถ้าขุยมะพร้าวเยอะก็จะเบา น้ำก็จะผ่านได้เร็ว เพราะฉะนั้นขุยมะพร้าวเอาส่วนเดียวนะคะ แกลบดำ2ส่วนดีละ เติมปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปสักหน่อยนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์นะใส่มากใส่น้อยได้ ใครไม่มีก็เอาตัวอื่นนะ ปุ๋ยหมัก หรือว่า ปุ๋ยคอกอะไรก็แล้วแต่แต่ปุ๋ยคอกจะไปใส่เยอะบางที ถ้าเป็นขี้ไก่อาจจะเค็ม ขี้วัวแห้งก็ใส่พอดีพอดีเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็เติมให้ผักของเรานะคะ เอาสมมติกระถางอันนี้ หน้าดินแห้ง เราก็ใส่ไป เวลารดน้ำก็จะเก็บความชื้นให้หน้ากระถางได้ดีมาก อีกตัวนะคะ ถ้าใครมีตัวนี้ที่ซื้อจากป้ากิ๊กไปนะ ฮอร์โมนตัวนี้ให้ความสดชื่นกับผักได้ดีมาก เราก็เอาผสมลงไป1ฝา รดให้เขา สดชื่น อันนี้คือวิธีที่1นะ วิธีที่1เอาอีกวิธีหนึ่ง ใช้กระถางพี่เลี้ยง กระถางพี่เลี้ยงอาจจะเป็นดิน ได้2อย่างนะคะ อาจจะเป็นดิน หรือว่าเป็นน้ำ อันนี้เป็นน้ำ นะ เป็นดินก็ใส่เยอะๆเลยนะคะรดน้ำให้ชุ่มๆอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นน้ำ โทษนะเพราะ ให้เอาตัวนี้ผสมลงไปนะคะ ประมาณ1ฝาอย่างเงี้ยแต่ของป้ากิ๊กใส่ไปแล้วเราจะใส่ให้ดู น้ำก็ไม่เยอะเอาแค่เนี่ยก้นๆปริ่มๆแค่เนี้ย เติมทุกวันก็ได้นะคะ ถ้าแห้งเนี่ย ผสมให้เขากินทางรากก็จะได้สดชื่น แล้วก็แช่ทิ้งไว้ผักจะสดชื่นไม่เหี่ยวค่ะ สวยไหมกวางตุ้งฮ่องเต้ป้ากิ๊ก สายพันธุ์นี้ แปลกๆ เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะป้ากิ๊กจะให้ดูนะเนี่ยออกมาสองข้างอย่างเงี้ย ด้านนี้ไม่มี กวางตุ้งฮ่องเต้นี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่บางสายพันธุ์เขาก็จะออกรอบๆต้น ปลูกหลายต้น อันนี้รอบๆ แต่อย่างที่ป้ากิ๊กยกให้ดูนี่ก็เยอะเลยค่ะเนี่ย เมล็ดพันธุ์อาจจะปนๆกันมาเนาะ อันนี้ก็สองข้างเห็นไหม เนี่ยออกไปอย่างเงี้ย ซ้ายขวา แปลกจังเลย อันนี้คือทำให้ดูว่ามีกี่วิธีนะ1กระถางพี่เลี้ยงใส่น้ำ2กระถางพี่เลี้ยงใส่ดิน3ใช้ดิน ใช้ขุยมะพร้าวแกลบดำผสมกันนะคะแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ของป้ากิ๊กเนี่ยเอาผสมกันแล้วก็ใส่ให้เขาวิธีนี้จะ work เพราะว่า ผักได้กินปุ๋ยไปด้วยสดชื่นไปด้วยแต่ข้างล่างก็ รากเขาก็หยั่งลงไปนะอันนี้ป้ากิ๊กเพิ่งจะยกขึ้นมาอยู่ข้างล่างป้ากิ๊กก็เอาอันเนี้ย กระบะใบเนี้ยรองให้เขา นะใส่ดินใส่น้ำรองให้เขา รากเขาก็กินอาหารอยู่ตลอดเห็นไหมรากยาวเลย แล้วก็สดชื่นทั้งวันเลยค่ะอันเนี้ยไม่เหี่ยว นะ ผักคุณลุงมาดูผักตรงนี้ เนี่ยผักสดชื่นใบจะเป็นอย่างนี้แข็งแรงสวยงาม นะคะ ใครปลูกแล้วก็ลองไปทำดูอันนี้ไม่มีกระถางพี่เลี้ยงแต่ว่าปลูกในดิน นะปลูกในดินในลังโฟมเขาเย็นอยู่แล้ว ใส่ดินลงไปเยอะๆดินก็อย่าเป็นดินหลวมถ้าเป็นดินหลวมผสมแกลบดิบเยอะจะเก็บน้ำไม่อยู่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ห้ามนะคะห้ามใส่แกลบดิบเยอะให้เป็นดินดำๆอย่างนี้ไว้ดีที่สุดเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ จะออกมาอย่างนี้แล้วก็ดินนี่จะเย็นฉ่ำผักก็จะสวยเขียวสดชื่นไม่มีเหี่ยวนะคะกลางวันก็ไม่เหี่ยวดูอันนี้ ผักกาดหอมค่ะ ผักกาดหอมต้นใหญ่มากแต่ยังไม่ห่อแต่อันนี้ห่อแล้วเนี่ยสองต้นนี้ห่อค่ะ เนี่ยห่อเบิ่มเลย คุณลุงสองที่เนี่ยเห็นไหม ห่อหัวใหญ่เลยค่ะ ที่จริงป้ากิ๊กก็อยากจะตัดกินแล้วนะผักเนี่ย แต่ว่าที่สวนก็เยอะค่ะ นี่วันนี้ก็ไปสวนก็ตัดมาทุกวันเลยค่ะ พาคุณลุงกินผักจน <laughs> สลัดล็อกเก็ต เนี่ยดอกหงดอกหอมก็มีเยอะ เห็นไหมคะ ไปสวนก็เด็ดมาดึงมาแล้วก็ที่บ้านเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นปลูกผักเนี่ยไม่อดค่ะ ใครอยากจะมีผักกินตลอดก็ปลูกอย่างป้ากิ๊กนะคะ อยู่ที่บ้านไม่มีที่ก็ปลูกลังโฟมปลูกกระถางนะอากาศร้อนร้อนมากผักเหี่ยวหมดเลยป้ากิ๊กก็ทำอย่างป้ากิ๊กบอกนะ ลังโฟมก็ใช้ดินเนื้อแน่น ถ้าในกระถางดินหลวมก็แช่น้ำ หรือไม่ก็เอากระถางพี่เลี้ยงดินแน่นๆใส่ไว้ ถ้าเปลี่ยนดินได้ก็เปลี่ยนถ้าเก็บไม่อยู่แต่ถ้ามีน้ำเลี้ยงตลอดเขาก็จะซึมขึ้นไปค่ะ จากข้างล่างดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเนี่ยดูดขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยถ้าเป็นถุงนี่ก็โอเคเลยแช่ไว้เลยเนี่ยความชื้นก็จะมีอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าตากแดดนะป้ากิ๊กแนะนำให้เอาลังโฟมนะคะ ใส่น้ำแล้วตั้ง ถ้าแดดเปรี้ยงๆแต่ถ้าเป็นพลาสติกจะร้อนค่ะอันนี้ของป้ากิ๊กอยู่ใกล้ๆชายคาแล้วก็มีบังโรง นะแสงแดดก็คือไม่เต็มร้อยอาจจะสัก 70-80% ร้อนไม่จัดขนาดนั้นนะคะ ลองไปทำดูนะ จะเอาสูตรไหนบอกหลายอย่างจำไม่ได้ก็ดูแล้วดูอีกดูซ้ำหลายๆครั้งนะคะผักจะได้งามๆมีผักไว้กินอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซื้อตัดกินเด็ดกินดึงใบล่างกินนะคะ กินผักเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านไม่ต้องไปตัดเป็นต้นถ้าอยู่ที่สวนตัดมาเป็นต้นได้อยู่ที่บ้านป้ากิ๊กจะกินข้างล่างขึ้นมากินเด็ดข้างล่างข้างล่างเด็ดเดี๋ยวยอดเขาบำรุงดีๆยอดเขาก็จะออกมาเป็นใบนอกอีกยอดขึ้นมาอีกทำให้เราได้กินนานๆแต่ต้องดูแลดีๆนะคะเพลี้ยหนอนไม่มีอย่าลืมน้ำส้มควันไม้นะ สารสกัดสะเดาช่วงนี้หมดก็รอไปนิดนึงน้ำส้มควันไม้นี่ทิ้งไม่ได้บางคนบอกว่าน้ำส้มควันไม้ก็เอาไม่อยู่ป้ากิ๊กคือปล่อยให้เขาลงมาเยอะปล่อยให้เขาระบาดหนักเขาไม่ใช่ยาฆ่าแมลงมันเป็น สารไล่แมลงธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นต้องไล่ไว้ตั้งแต่ยังไม่มี สม่ำเสมอ 2-3 วันสักครั้งหนึ่งพ่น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 นะคะอย่าขี้เกียจถ้าอยากกินผักสวยๆเนาะหรือไม่อยากกินผักสวยขี้เกียจก็เป็นผักอินทรีย์แต่ไม่สวยก็กินไปเถอะเราปลูกเองเราขี้เกียจพ่นเราก็ต้อง ยอมรับสภาพกินแบบนั้นเนาะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักหน้าร้อน เนาะแล้วผักไม่สดชื่นก็เอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดครั้งเดียวพอ นะกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นเวลาป้ากิ๊กลงคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ